นอร์ทเทิร์นมาเรียนาคือหมู่เกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 57,000 คน เทียบกับจังหวัดระนองที่มีประชากรน้อยสุดในประเทศไทยราว 180,000 คน เท่ากับว่าผู้คนทั้งหมู่เกาะนอร์ทเทิร์นมาเรียนายังไม่ถึงครึ่งของจังหวัดระนองด้วยซ้ำครับ เอาล่ะด้วยความที่เป็นหมู่เกาะขนาดเล็กและไม่มีทรัพยากรบุคคลมากนักการจะสร้างทีมฟุตบอลสักทีมหรือคัดนักเตะมาติดทีมชาติสักคนจึงเป็นโจทย์ที่ยากไม่น้อย สำหรับนอร์ทเทิร์นมาเรียนาย้อนกลับไป 17 ปีก่อน พวกเขาเริ่มก่อตั้งสมาคมฟุตบอลเป็นครั้งแรก กระทั่งปี 2009 หมู่เกาะแห่งนี้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ถึงอย่างนั้นนอร์ทเทิร์นมาเรียนายังไม่ได้รับการรองรับจากฟีฟ่านะ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่ได้โดดเด่นในกีฬาลูกหนัง ความจริงหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมู่เกาะแห่งนี้มีตัวตนบนแผนที่โลก หากแต่นอร์ทเทิร์นมาเรียนาก็ยังมีความพยายามมุ่งมั่น สร้างทีมขึ้นมาเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล รายการระดับทวีปเท่าที่พวกเขาจะทำได้ครับ อย่างปี 2018 นอร์ทเทิร์นมาเรียนาส่งทีมมาสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียชุด U16 แต่ก็ต้องตกรอบตั้งแต่ด่านคัดเลือก ถ้าใครพอจะจำได้มีเกมหนึ่งพวกเขาพ่ายแพ้ทีมชาติไทย 10-0 เช่นกันกับปีนี้ แม้จะรู้ดีว่าเป็นรองคู่แข่งทุกทีม และมีโอกาสที่จะกลับบ้านแบบไม่มีแต้ม หากแต่นอร์ทเทิร์นมาเรียนาก็ยังเข้าร่วมลงแข่งรายการชิงแชมป์เอเชีย U17 เหมือนอย่างที่เคยทำมาตลอด โดยปัจจุบันนอร์ทเทิร์นมาเรียนามีมิชิเทรุมิตะกุนซือชาวญี่ปุ่นเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบทีมชาติทุกชุดทำหน้าที่เฮดโค้ช ว่ากันว่าทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาทำการคัดเลือกนักเตะ U17 จากเด็กๆบนเกาะที่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลทั้งหมด 100 คน เอาล่ะคราวนี้ตัดกลับมาที่โปรแกรมการแข่งขันนอร์ทเทิร์นมาเรียนาถูกจับมาอยู่กลุ่ม G ร่วมสายเดียวกับออสเตรเลีย จีนและกัมพูชา เมื่อถึงวันแข่งจริงก็ไม่มีอะไรพลิกล็อกเหนือความคาดหมายครับ เกมแรกนอร์ทเทิร์นมาเรียนาโดนออสเตรเลียถล่มยับ 23-0 นัด 2 พวกเขาโดนจีนกดอีก 11 เม็ด กระทั่งแมตช์ส่งท้ายหมู่เกาะเล็กๆแห่งนี้จะพ่ายแพ้กัมพูชา 4-0 เบ็ดเสร็จพวกเขาแพ้ 3 เกมรวด เสียไปถึง 38 ประตูและยิงใครไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ถึงตรงนี้ทุกอย่างน่าจะจบแค่นั้น หลังตกรอบคัดเลือกนอร์ทเทิร์นมาเรียนาคงเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเงียบๆ โดยที่ไม่มีกระแสหรือใครจะสนใจว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง อย่างไรก็ตามเรื่องราวของนอร์ทเทิร์นมาเรียนายังไม่จบครับ ย้อนไทม์ไลน์กลับไปหลังเกมนัด 2 กับจีน ทันทีที่พวกเขาโดนถล่ม 11-0 แฟนบอลบางกลุ่มในโซเชียลก็พากันเข้าไปคอมเมนต์บูลลี่เหยียดหยามเอาสนุกทำนองว่านอร์ทเทิร์นมาเรียนาไม่คู่ควรจะมาแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ บ้างดูถูกว่าในเมื่อรู้ผลอยู่แล้วแถมแพ้ทีหนึ่ง 10-20 ลูก คุณยังจะส่งทีมมาแข่งทำไมอีก หลังได้เข้าไปอ่านความเห็นเหล่านั้นในโซเชียลไม่กี่วันให้หลังมิชิเทรุมิตะมีคิวให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนลงแข่งเกมนัดสุดท้าย ตรงนี้แหละที่กลายเป็นโมเมนต์จุกอกพูดไม่ออกครับ เพราะทันทีที่เปิดฉากถามตอบเรื่องคอมเมนต์ด้านลบในโลกออนไลน์ มิตะถึงกับหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายต่อหน้านักข่าว ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าผมและเด็กๆ ต่างก็เห็นคอมเมนต์ในโซเชียลแล้วล่ะ ผมรู้ดีว่านอร์เทิร์นมาเรียนาเป็นแค่ทีมเล็กๆ แต่พวกเราก็พยายามพัฒนาฟุตบอลกันอยู่นะ ทุกคนต้องการแรงผลักดันในการทำตามฝัน ที่หมู่เกาะของเราการเป็นนักเตะทีมชาติถือเป็นความฝันอย่างหนึ่งของเด็กๆ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เหล่านี้จึงมีความสำคัญมากๆ อย่างน้อยเด็กๆ จะเกิดแรงบันดาลใจและได้โอกาสแสดงสปิริต แม้จะผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่ผมภูมิใจในตัวลูกทีมทุกคนนะ หลังได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมด แฟนบอลอีกกลุ่มก็พากันเข้ามาให้กำลังใจ และชื่นชมในความพยายามของนอร์เทิร์นมาเรียนาครับ บางบอกเก็บเอาคำดูถูกไว้เป็นแรงผลักดัน และพิสูจน์ว่าคนเหล่านั้นคิดผิด บางคนบอกวงการฟุตบอลของหมู่เกาะแห่งนี้เพิ่งจะเริ่มต้น และการเริ่มต้นมักยากเสมอ ส่งท้ายด้วยคอมเมนต์ฟุตบอลเป็นของทุกคน ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ฝัน อย่าริอาจดูถูก หรือหัวเราะความฝันของใครเด็ดขาด